ตอนนั้นกำลังอยู่ในไร่อยู่เลยนะครับกำลังดายหญ้ากันอยู่เลย ช่วงนั้นรู้สึกกำลัง ลงเงาะมั้งลงเงาะปลูกเงาะปลูกอะไร แล้วผมจะเปิดวิทยุทิ้งเขาไว้ตามภาษาตามนิสัยคนบ้านนอกอ่ะ มีวิทยุธานิน เครื่องหนึ่งก็เปิดเสียงดังลั่นเลยนะครับแล้วก็ทำไร่ไป มันประกาศสึนามิ บอกเกิดสึนามิผมก็ครั้งแรกในชีวิตเพิ่งได้ยินสึนามินะครับ สึนามิ ตอนนั้นผมเป็นรองผู้บังคับการตำรวจน้ำแล้ว ที่จริงผมต้องไปถวายอารักขา ไปถวายอารักขามีภารกิจคือถ้ามี พระองค์ท่าน เสด็จไปเนี่ย เชื้อพระวงศ์เนี่ยเสด็จไป ตำรวจน้ำต้องไปถวายอารักขาต้องเอาเรือไปลอยลำในทะเลกันคนมาก่อเหตุคนมาบุกมารบกวนอะไรอย่างเงี้ย เป็นเวรผมต้องไปถวายอารักขา แต่ปรากฏพันตำรวจเอกนเรศรองผู้การคนหนึ่งเขาก็โทรมาหาผมว่าเรวัต พี่อยากพาแฟนพี่ไปเที่ยวพังงามั่ง ขอเปลี่ยนเวรกับเองหน่อยได้ไหมผมบอกได้เลยครับพี่ไม่เป็นไรผมขับรถไปชุมพรแล้วนะ ถึงชุมพรผมก็กลับ มันว่างนี่ผมก็เลยเข้าไร่ตรงกับวันหยุดผมก็เข้าไร่ พี่นเรศก็เดินทางไปรับเมียแกรับคุณนายแกจากภาคอีสาน จะเดินทางไปทำหน้าที่แทนผม ระหว่างที่พี่นเรศจะเดินทางไปแล้วผมเดินทางกลับเข้าไปอยู่ในไร่แล้วนะ แม่งเกิดสึนามิคนตายไปตั้งเป็นพัน เป็นพันคนเป็นหมื่นคนถ้าผมไปก็เรียบร้อย ไอเรือตำรวจน้ำที่เขาทำอนุสรณ์ให้สึนามิเขาไว้นะ <laughs> เรือกลิ้งไปเลยนะครับแล้วลูกน้องแต่ผมไม่ได้ลงไปในเรือเขาจะมีแค่ผู้การเรืออยู่ในเรือนะฮะ ผมก็เป็นที่พักเขาจัดที่พักให้ เป็นรีสอร์ทชายทะเล ตายหาหมดเรียบร้อยหมดแหละ เฮ้ยดวงคนมันไม่ถึงข่าวมันก็มีเหตุบังเอิญไปนะมา ผมก็ ไม่ได้ <coughs> เก่งกล้าไปทุกเรื่องแหละครับ ไปตีผึ้งเนี่ยผมไม่กล้าตีเนี่ย ไอ้คนขึ้นไปตีผึ้งเนี่ยตอกทอยขึ้นไปตีผึ้งเนี่ย ผมไม่กล้าตีนะครับ ไอ้ออสกล้าตีไหมล่ะ <coughs> ไม่เอาครับ คือผมเห็น ลูกน้องเนี่ยตอกทอยขึ้นไปตีผึ้งเนี่ย เขาจะใช้อย่างนี้นะ ไอ้ ไผ่เนี่ยเขาจะเอาไผ่ที่มันหนาๆเลย นะครับต้นไผ่หนาๆเลยนะครับต้นไผ่หนาๆเลย แล้วเขาเอาตรงโคนมันนะครับที่ มาเสี้ยมทำลูกทอยอ่ะ ไผ่ตรงโคนเลยหนาปึ๊กเลยนะครับ แล้วผมก็เห็นเขาทำนะลูกน้องอ่ะเขาก็ไปเผาไฟเสี้ยมให้แหลมแล้วเผาไฟ <coughs> เสี้ยมให้แหลมแล้วเผาไฟ เผาไฟให้มันแกร่งมันแข็งนะครับ แต่การเผาไฟเนี่ยมันอย่างนี้ครับ มันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ของเขา คือถ้าไม่เผาไฟแล้วเนี่ย ไอตัวลูกทอยเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่คือมีความเปียกของน้ำอยู่ ถ้าตอกไปปึ๊กในตัวต้นไม้ต้นไม้มันสดไง มันมีน้ำอยู่ มันจะไม่ค่อยดูดครับมันจะไม่ค่อยดูดเขาต้องไปเผาไฟให้แห้งครับ ให้แห้งไปย่างไฟให้แห้งนะ พอตอกไปเนี่ย ปักปักปักสามทีนะโอ้โหแม่นดูดแน่นปึ๊กเลย แน่นปึ๊กเลยครับ แล้วท่านไปเปรียบเทียบดูอันที่ไม่ย่างไฟไปตอกนะ โยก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 คอนเดี๋ยวหลุด แต่ที่อันที่แห้งๆนะ มันเหมือนกับตัวลูกทอยเนี่ยแห้งพอตอกไปในต้นไม้เนี่ยต้นไม้มันเปียกน้ำมันไปดูดมันเหมือนกาวเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วมันแน่น ผมลองปีนขึ้นไปได้ไม่กี่เมตรแล้วครับมันรู้สึกเสียวครับ เสียวตรง ไม่มีความมั่นใจถ้าลูกทอยหลุดแล้วผมตายเลยนะครับ ลูกทอยหลุดนะแต่มันปีนไม่ยากนะครับมันก็จับไป ขาก้าวขึ้นไป <laughs> ก้าวขึ้นไปนะครับ ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจ ผมต้องเอาเชือกผูกอกเขาไว้ แล้วก็ล้อมต้นไม้เขาไว้โอ้ยกระลุงกระหลัง กูไม่หาแดกทางนี้ดีกว่าอีกตีผึ้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะให้ลูกน้องปีนนะครับลูกน้องปีนะครับ ผึ้งจะต้องเดือนห้า เดือนห้านะครับ น้ำผึ้งเดือนห้ามันจะ มีคุณภาพที่สุดนะครับ เดือนห้าหนาแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง <laughs> หน้าแล้งไงมันไม่ค่อยมีน้ำมันน้ำผึ้งจะแหมหัวน้ำผึ้งจะเข้าท่า มิมนี่ตีเองได้ครับมิมเนี่ยตีเองได้ผึ้งหลวงเนี่ยตีเองได้ผึ้งแต่ถ้าอยู่บนต้นผึ้งเนี่ยโอ้โห ต้นหนึ่ง20-30 ลังนะครับ ลังใหญ่มากครับ ผมเห็นบางลังเนี่ยผมว่าเป็น2 เมตรนะ ลังผึ้งเนี่ยเป็น2 เมตรนะครับ ตอนไปเที่ยวป่าใช่ไหมป่าที่น่ากลัวคือป่าพม่าครับ ป่าประเทศไทยไม่กลัวเลย ป่าประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตกนะครับไปไม่เคยกลัวเลย กลัวป่าพม่าครับ กลัวป่าพม่า ป่าพม่าเมื่อก่อนเสี่ยฮุกเนี่ยเขาได้สัมปทานไม้ในพม่า แล้วก็จะมีพวกชุดแรกเลยเนี่ยเข้าไปสำรวจป่าก่อน ไปสำรวจต้นก่อน ว่ามีต้นมะค่า ต้นมะค่าต้นอะไร ไปสำรวจไม้ ผมก็จะเข้าไป โอ้โหมันครบเลยทั้งเสือทั้งกระทิงทั้งเก้งทั้งกวาง เป็นป่าดงดิบเลย ต้นมะค่าเนี่ยหลายคนโอบนะครับ พอโค่นมาแล้วเนี่ยผมยืนผมสูง186เนี่ย มันสูงท่วมหัวผมนะครับ ป่าเมืองไทยไม่กลัวครับป่าพม่าเวลาถ้าเราไปเที่ยวป่าเนี่ย มันก็จะไปเจอ ถ้าไปเจอกองกำลัง KNU เนี่ยจะนิสัยดีกะเหรี่ยง KNU หรือกะเหรี่ยงมุสลิมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปแถวบางสะพานนี่จะไปเจอกองกำลังของมอญ ก็นิสัยดีแต่ไปเจอมอญใหม่ มันตั้งกำลังมอญใหม่ไอ้พวกบ้านี่ปล้นอย่างเดียวเลยนะ ไอ้พวกนี้ปล้นอย่างเดียวเลยนะครับปล้น พอมีคนไทยเข้าไปเที่ยวป่า สัตว์ป่าเราไม่กลัวแล้วครับเพราะเรามีข้าวหลามดีๆไป นะครับไอ้พวกนี้ก็จะแสดงตัวเป็นทหารมอญ แล้วก็จับตัวเรียกค่าไถ่ ที่ปราณบุรีมีเสียชีวิตไปหลายคนนะครับ ที่ผมทราบเนี่ยชุดไอ้ตีเนี่ย ก็เสียชีวิตไป2 คนนะครับ พวกนี้มันใหญ่ได้เฉพาะเขตเขาครับ เราก็เช็คครับ สมัยนั้นเราก็เช็คว่าเป็นใครที่ก่อเหตุอันนี้ เดี๋ยวมันก็เข้ามาเมืองไทยครับพอได้เงินมันก็เข้ามาเมืองไทย พอเข้าเมืองไทยเราก็ค่อยจับดำเนินคดี แต่ว่าเหตุมันเกิด ต่างประเทศไง นะครับ ก็จัดการกัน นะครับ ไอ้พวกปราณบุรีก็จัดการกันแบบนักเลงนะครับ พอขับรถผ่านปราณบุรีเขาก็จัดการกันนะครับ ไอ้คือถ้าเข้าป่าเขตพม่าเนี่ยจะ ดูง่ายๆอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาเทือกเขาตะนาวศรีจะเป็นเขาแดนเขาเรียกเขาแดนจะเป็นเทือกเขาสูงเลยประเทศไทยกับประเทศพม่าเนี่ยจะกั้นกันด้วย ถ้าทางภาคเหนือจะกั้นด้วยแม่น้ำสารวินนะฮะ ไล่มาถึง ท่าสองยางมาถึงแม่สอดเลยนะ แต่ถ้ามาแถวกาญบุรีลงไปประจวบเนี่ยนะครับ ชุมพรเนี่ยจะมีเขาแดน คนในพื้นที่จะเรียกเขาแดน แต่ว่าเรียกตามภาษาราชการคือเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ เราก็ดูสันปันน้ำครับ แล้วช่องทางไหนที่คนไปได้ท่านไม่เดินผ่านป่าไปจะมีด่านทหารกะเหรี่ยงอยู่ทางนั้นครับ ด่านทหารกะเหรี่ยงด่านทหารพม่าครับ เขาจะตับไปตั้งดักอยู่อย่างนั้นนะครับ ที่สันแดนเลยนะฮะที่สันแดนเลย นะครับ